สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
แล้วพลเมืองแปลว่าอะไร
พละกำลังของประเทศนี้
แล้วเราต้องทำยังไง ขอมีส่วนช่วยได้ไหม ถ้าอยากช่วยทำให้บ้านของเราดี แค่รู้ในสิ่งควรทำและอะไรไม่ควรทำเพียงทำหน้าที่ของเราให้ดี
พลเมืองเด็กพวกเราจะเป็นคนดีรู้สำนึกหน้าที่ของพลเมืองไทยถึงเป็นพลเมืองตัวเล็ก
แต่หากร่วมใจ คนละมือละไม้ ร่วมสำนึกดีเอาไว้ เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
วันนี้เป็นไม่ถามคนว่า มีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจ ในช่วงน้ำท่วมบ้าง
โอ้ยจากคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยรู้จักกันน่ะพอน้ำท่วมบางทีก็โอ้โหเหมือนเป็นคนรู้จักกันไปโดยอัตโนมัติเลยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันเลย
ก่อนน้ำท่วมเนี่ย ไม่มีใครเรียกเราอย่างนี้หรอก กินน้ำไหมไปปากซอยหรือเปล่าขึ้นรถสิทุกคนที่ผ่านมาเป็นรอยยิ้มหมด
บ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรเราไม่รู้เลย แต่พอ ตอนน้ำท่วม โอ้ยังคุยกัน ดีเจอหน้า ทักทายกันเป็นยังไงอยู่สุขสบายดีไหมอะไร มีอะไรกินบ้างอะไร
เราเห็นบางคนสู้แล้วเราเห็นเขาทำเพื่อชุมชนเราก็สู้พี่ขอบคุณคนที่เขาสู้แล้วทำให้พี่เกิดกำลังใจในการสู้ วิกฤตครั้งนี้
รู้สึกว่ามันสะเทือนใจเหมือนกันนะที่ เราไม่โดนบ้านเราไม่น้ำท่วมแต่ว่าเพื่อนบ้านเพื่อนเราในห้องน้ำท่วมบ้านญาติเราพี่ป้าน้าอาเราน้ำท่วมจุดประสงค์ที่เราออกไปเนี่ยเราต้องออกไปถ่ายรูปเราต้องออกไปถ่ายภาพแต่เมื่อเราลงพื้นที่จริงๆแล้ว มันยังมีอะไรที่มากกว่าการที่เราจะไปถ่ายภาพ
สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
แล้วพลเมืองแปลว่าอะไร
พละกำลังของประเทศนี้
แล้วเราต้องทำยังไงขอมีส่วนช่วยได้ไหมถ้าอยากช่วยทำให้บ้านของเราดีแค่รู้ในสิ่ง
ถึงบ้านน้องพลไม่ได้น้ำท่วมแต่โรงเรียนน้องพลก็น้ำท่วมครับน้องพลเลือกมาที่โรงเรียนปทุมวิไลเพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแล้วก็ผมก็เห็นว่าปทุมเนี่ยท่วมเยอะมากผมเห็นคนอื่นๆมาก็ดีครับผมเพราะว่ามันก็รู้สึกดีตรงที่ว่าแบบรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยได้มาช่วยกันทำให้โรงเรียนที่สะอาดแล้วก็สภาพของโรงเรียนเนี่ยก็แย่มากมีแต่กลิ่นเหม็นๆ
คนละมือละไม้ ปลุกสำนึกดีเอาไว้ เราจะพบสิ่งใหม่ที่ดี
สองอย่างที่เป็นนึกถึงในเหตุการณ์นี้เป็นว่าคนไทยมองกันมากขึ้นแล้วก็ยื่นมือให้กันมากขึ้นค่ะ
เราจะขอนำสำนึกที่มี
ให้เริ่ม
พลเมืองไทยทั้งหลาย มีใครเห็นอย่างที่น้องปริ๊นซ์พลเมืองตัวเล็ก และหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาหมาดๆมองเห็นบ้าง วันนี้เรามาชวนทุกคนคิดถึงมุมดีๆที่หลากหลายของพลเมืองไทยกันนะครับ
และอะไรไม่ควรทำเพียงทำหน้าที่ของเราให้ดี
พลเมืองเด็กพวกเราจะเป็นคนดีสำนึกหน้าที่ของพลเมืองไทย
ไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายหลายอาทิตย์แล้วก็จินตนาการไม่ออกว่ารอบๆหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านตัวเองเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ฮัลโหลคุณป้า
รู้สึกอยากทักทายค่ะคือไม่รู้จักเขาเลยแต่รู้สึกว่าอยากทักทายกับเขาเขายิ้มให้เราแล้วก็โบกมือให้เราค่ะ
คือทุกคนแบบปรับตัวตั้งแต่3วันแรกแล้วอะตอนแรกพี่แบบ กังวลมากเลยอะว่าแบบถ้าน้ำท่วมอะแล้วเราจะทำยังไงจะออกยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแบบพี่วินมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนตัวเองเลยเพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ต้องอยู่กับน้ำท่วมเป็นเดือนๆใช่ปะลงทุนไปซื้อเรือมาแล้วก็มา ขับเป็นพี่วินเรือเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนปรับตัวหมดเลย หลังจากนั้นแบบแป๊บเดียวก็จะมีแบบเรือแพอะขายผัก กับข้าวเดินผ่านหน้าบ้านพี่พี่แบบโอ๊ยโอเคมากคือแบบพอทุกคนปรับตัวมันก็เลยเหมือนแบบ คือมันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นด้วยอะ
ในตอนที่เรานั่งเรือไปเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์คือน้ำมันเรือหมด และทุกคนก็อยู่ในภาวะที่แบบ อ้าวยังไงต่อดีละเนี่ยพอมีพี่เรือ ใจดีลำหนึ่งผ่านมาเขาก็คุยกันแล้วเขาก็ขอเติมน้ำมันจากของอีกคนมาอีกคนก็คือยอม
คือท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตแบบนี้มันในความโชคร้ายมันยังมีมุมดีๆอยู่
ที่เราคุยกับเขาเขาไม่ได้รู้จักกันนะคะคนเรือสองคนนั้นแค่บังเอิญสวนทางผ่านกันมาแค่นั้นเอง
นี่ทุกคนนะครับ
พี่รู้จักป่ะเรือ
ไม่ค่อยรู้จักอ่ะคือบางลำก็รู้จักบางลำไม่รู้จัก
เหรอ
คือก็ช่วยกันนะก็อย่างคนพายเรือก็เหมือนกันเนี่ย บางทีมีลูกคลื่นมาเขาก็เบาให้แต่ก็มันลำบากกันหมดนะ ก็ขนาดผมเองเนี่ยมาขับเรือก็จริงแต่บ้านผมยังเข้าไม่ได้ผมยังนอนอยู่คอสะพานกินข้าวอบตนะเนี่ย เพราะบ้านผมยังแค่นี้ผมยังเข้าไม่ได้แล้วเราเดือดร้อนกันหมดถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วย
ของขึ้นราคาไปเยอะไหมคะ
ก็ขึ้นราคานะเพราะว่าบางทีของมันหมดเราต้องเหมารถเหมาอะไรไปซื้อ เหมือนกับผักอ่ะเขาต้องเหมารถเทรลเลอร์รถใหญ่ๆไปเขาก็โดนค่ารถแพงเขาก็ต้องมาขายขึ้นราคาหน่อยเหมือนกันนี่ก็ถ้าเหมาไปซื้อข้างนอกก็ต้องมาขึ้นราคา
คือขึ้นราคาแต่เราก็ไม่ได้คิดราคามหาโหดใช่ไหมพี่
อย่างสมมติว่าผงชูรส26 บาทเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไม่ได้ขายตามราคาก็อาจจะขายแค่24 25ใช่ป่ะแต่อันนี้เราต้องมาขายตามราคาที่เขาติดไว้เลย26 บาท
เราก็ไม่ได้คิดจะเอาเปรียบคนซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็ลำบาก
ใช่ เฮ้ยของนี่ก็หมดแล้วก็หมดเลย หาเติมไม่ค่อยได้แล้ว
จริงๆการที่แบบ ทุกๆคนเรียนรู้ที่จะปรับตัวเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งอ่ะ มันจะเป็นการช่วยให้ทุกอย่างมันพลิกฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วอะเราเป็นลูกค้าเขาไม่มาขายเราก็ไม่รู้จะกินอะไรใช่ป่ะแต่ว่าถ้าแม่ค้าเองก็แบบมีใจว่าฉันก็ต้องขายฉันก็ทำมาหากินเราก็ซื้ออย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะดำเนินไปได้มันก็จะติดแค่ความไม่สะดวกกับการที่ น้ำท่วมอะไรเงี้ย
เห็น น้ำใจของพ่อค้าแม่ขายเยอะมากเลยนะอยู่บนเรือแต่ยังมีตู้เติมเงินโทรศัพท์ออนไลน์ตั้งอยู่เพื่อที่ให้คนมาใช้บริการอ่ะเนี่ยคือลุงที่มาตั้งตู้เติมเงินให้เราทุกคนขายของกินของใช้ไงแต่ว่าเติมเงินมันดูยากที่จะเอามาตั้งไว้บนนี้เลยอ่ะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะไม่น้อยกว่าพวกนี้เลย
มีคนมาใช้บริการเยอะไหมครับ
เยอะครับ เพราะเขาหาที่เติมไม่ได้กัน แล้วก็ให้ค่าบริการแบบถูกๆช่วยๆกันในตัว บางตอนก่อนจะมาเขาบ่นว่าไม่มีที่เติมเงินกันนะแล้วตรงนี้มีตู้ส่วนตัวที่ใช้ทำบ้านอยู่แล้ว มาดัดแปลงก็ใช้ ในไฟไม่มีไฟก็ใช้แบตเตอรี่ต่อ เข้า แล้วก็ได้ช่วยได้ คนมาเติมเยอะคนดีใจเลย
สังคมนั้นจะดีต้องดูที่ไหน
ให้ดูที่พลเมืองที่มี
แล้วพลเมือง
ก็อย่างที่บอกว่าไปถ่ายภาพแล้วเป็นแบบว่าภาพเด็กกำลังจูงของของบ้านตัวเองแล้วเด็กก็ลากพ่อก็ลากประทับใจคนนี้มาก เรือก็ไม่มีไม้พายก็ไม่มีก็นั่งก็นอนบนห่วงยางแล้วก็เอามือตีไปให้มันแบบว่า ไปข้างหน้าก็ส่วนใหญ่ก็ทำให้เรายิ้มได้เนื่องจากว่าทุกคนก็ประกอบอาชีพของตัวเองแค่ว่ามีน้ำปรากฏเข้ามาในตลาดแค่นั้นเองเราก็ยืนซื้อน้ำอยู่ฝั่งร้านตรงข้ามนี่เราก็หันไปถ่ายป้าเขาแล้วปรากฏว่าก็มีป้าคนนึงก็เดินตามมาซื้อ แต่ว่าคือเป็นลูกค้าประจำ หาไม่เจอว่าไปขายที่ไหนมาเจออยู่นี่ก็คือแบบว่ายังเหนียวแน่นอ่ะยังกลมเกลียวกันอยู่สำหรับ บริเวณแถวนี้
พลเมืองเด็กพวกเราจะเป็นคนดีรู้สำนึกหน้าที่ของพลเมืองไทยถึงเป็นพลเมืองตัวเล็กแต่หากร่วมใจ คนละมือละไม้ ปลุกสำนึกดีเอาไว้ เราจะพบสิ่งใหม่ที่ดี
ก็มีอีกคนหนึ่งที่ปินก็ประทับใจเขามากเป็นพิเศษก็คือพี่โต้งเป็นคนขับรถบรรทุกเราไม่รู้ว่ารถคันนั้นเป็นของใครเราเห็นคนอื่นขึ้นแล้วก็ขึ้นตามไปคำพูดของพี่โต้งคนขับรถบรรทุกที่ปินจำได้แล้วก็ประทับใจเนี่ย
เราก็อยากกลับบ้านเขาก็อยากกลับบ้าน เราก็เลย รับผู้โดยสารมาด้วยมีเมื่อวานนี้เห็นนะครับ ลูก ให้พ่อมารับโทรมาหาพ่อให้พ่อมายืนรอที่ริมถนนเนี่ยครับ ทันทีที่ลูกลงจากรถ รอยยิ้มมันปรากฏครับ ปรากฏที่พ่อกับลูก ส่วนตัวผมเห็นทั้งสองรอยยิ้มเลยนะทั้งพ่อทั้งลูก
เราถามว่าสิ่งพี่โต้งทำพี่โต้งได้อะไรตอบแทนพี่โต้งบอกไม่ได้อะไรตอบแทนแต่สิ่งที่เขาต้องการก็แค่รอยยิ้มแล้วก็คำขอบคุณแล้วพี่ได้อะไรตอบแทน
ได้นี่ไงได้น้ำดื่ม
ใครเอามาให้อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็จะมีผู้โดยสารเนี่ยครับผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถบางคนก็จะมีน้ำพกติดตัวมาเขาก็จะมาให้เรา เป็นการขอบคุณแสดงน้ำใจกัน